อ๋อ
อืม โอ้ เอ้ย เปิดไฟเลี้ยวไม่ตั้งนานนี่อ่า
เดี๋ยวก็ขับช้า เดี๋ยวก็ขับเร็ว ไม่รู้อะไร
ปล่อยไหลซื่อๆเด้บ่ได้เหยียบคันเร่งเด้ปล่อยไหลซื่อๆเด้
มั่วโกหกเห็นอยู่นั่นน่ะ
นี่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 
อื มไม่
ปล่อยไหลซื่อๆ
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้นี่ถ่ายให้เห็นแล้ว
ไอ้เปิดไฟเลี้ยวตั้งนานไอ้เรา เบรก
นี่เรา กำลังจะเข้าเขตปากช่อง
โอ้ คันไหนจับตีคู่กันไหนเอา เอาเปรียบมวยหน่อยเอา เปรียบมวยร็อกกี้ดีกว่าไหม ไหนว่าร็อกกี้หาร็อกกี้ก่อน เอาทันสามหกนั่นไหมเอาหนูตกป้ายเอาเราอยู่นี่เอาทันไหมเอา เองว่าทันไหม
ไหน
นู่นคันอยู่ตรงป้ายสีฟ้าๆน่ะ โอ้ อ๋อเองว่าทันไหมเอา
มันไม่ทันหรอก
ฮะ
ไม่ทันหรอก
นู่นน่ะ
เออ
แน่ใจ
เออ
นู่นน่ะป้ายสีฟ้านู่นแล้วน่ะ
ซื้อน้อยหนาด้วยนะ
เอ๊ะ ดูเอาคันนู้นก่อน
<laughs> จอดซื้อน้อยหนาด้วย
นั่นน่ะนั่นน่ะอันนั้นน่ะเห็นแต่บางส่วนนั่นเอา
<laughs> อย่าหาอย่าหา
โอ้ ไม่ทันแล้วเว้ย
เข้าเขตโคราชนะคะโคราช
โอ้
โอ้โห
ทันไหมเอา ทันยังไงมันรถเปล่าเนอะ ห่างกันตั้งครึ่งกิโลเนาะ
มันก็หนีมันก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ
หมดแล้ว รถเปล่ามันไปรีบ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 
เกียร์สี่บ่ โอ้
อ่า อ่า อ่า
โอ้โหโอ้โห
หมดเหมือนกันเลยวะ
ลูกชายก็นอน อ๋อ คันนี้ก็หนักตัว
หา ไป
อืม
โอ้โรกี้เนาะ อย่างที่
คันไหนนู่นกระบะคันโน้น
รถเก๋งและรถกระบะ
กระบะ แล้วไปจอดซื้อน้อยหน่าอันไหน เดี๋ยวจะขับให้ ไป
อะไรนะ
ไปจอดซื้อน้อยหนา
แล้ว
เดี๋ยวจะขับให้
เออ ฉลาดเนอะโส อยากกินน้อยหนาแล้วก็ให้เขาโจทย์
<laughs> น้อยหน่าโคราช ดู ตอนแรก ข้างหน้ารถอะไรอีก
รถมาจากช่วยน้ำท่วม
เออ สงสัยจะใช่อ่ะ ใช่แหละ ดูอ่ะมีเรือด้วย ดู ตอนนี้ก็ภาวะ สภาพเศรษฐกิจ โอ้ สภาพอากาศด้วยนะคะ ก็ ฝนตก จนน้ำท่วมเนาะ หลายพื้นที่เลยน้ำท่วม ตอนนี้กำลังหนักอยู่ก็อยู่ที่หนองคาย ก็เป็นกำลังใจนะคะให้
ไปไหมนี่
ผู้ที่ประสบอุทกภัย
ไปไหมอ่ะ
ไปไหน
หนองคายไง เราได้เงินบริจาคของเราที่เขาบริจาคมา เอ่อ สี่สองพันกว่าบาท ผมพิวุฒสี่พันกว่าบาท
เรา เราต้องรวบรวมอีกอ่ะ
ใช่
เอาที่จะใส่ให้มันเต็มพ่วงเนาะ เราก็ต้องรวบรวมมาอีกนะ
แต่เราไม่ถึงหรอก บ้านเพลง ไม่ท่วม
ที่ไหน
บ้านเพลงไม่ท่วมยังไม่ท่วม
ยังบ้านเพยังแต่ว่าก็ได้ยินข่าวน้ำมันเริ่มขึ้นไง น้ำมันมาเป็นบางหมู่บ้าน แต่ก็นั่นแหละค่ะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะน้ำดูแลเด็กๆให้ดีนะคะ อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็เนาะ เวลาน้ำท่วม ตรงไหนน้ำแรงๆก็ ไป
เออน้อยหน่าอยู่ไหนวะอยากกินขนมจีนแล้ว กินเสร็จจะได้นอนไก่เอาเปล่า จัว
ตรงตรงไหนล่ะน้อยหนา
เอา
เร็ว
ถ้าไม่มีน้อยหนา
ก็ไม่ได้จอด
ก็ไม่ได้จอดมัน
<laughs>
โอ้ย
เอาไม่มีน้อยหนาก็ไม่ได้จอดไงช่างเอียว
ไป เอาโทรศัพท์เครื่องใหญ่มาดิ
ไปไป
ไลฟ์ไลฟ์สด
โอเคค่ะ ดูกลวยน่ะ มันโดนรถพัดไปหลายอันแล้วนั่นน่ะ ดูอะ มันไม่ได้หนักเนาะเอาสยางมันไอ้นี่ พอลมลมมามันก็ปลิวได้ ไปไปโอเคค่ะ เอฟ ซี ไปแล้วค่ะนี่ก็มุ่งหน้านะคะสู่สุรินทร์กัน เจอกันค่ะคลิปหน้าคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะคนน้อยก็หลับอยู่นี่มุมนี้